สวัสดีค่ะ แม่หมูเขื่อนลำปาวเนาะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องจ๋า บรรยากาศเบิ่งต้นไม้ เบิ่งต้นไม้ เบิ่งท้องฟ้าเนาะพี่น้องจ๋า หลังจากฝนตกเมื่อคืนพี่น้อง คืนฝนตก ตกแรง เบิ่งน้ำขังเลยพี่น้อง น้ำท่วมเลยจ้ะ น้ำท่วม อันนี้หม้องนี้สิเป็นป่าผักบุ้งเด้อพี่น้อง สิเป็นป่าผักบุ้งเนาะ เพิ่นมาตัด เพิ่นมาตัดหญ้าออก พาพี่น้องมาชมบรรยากาศจ้ะ บรรยากาศตอนเช้าจ้ะพี่น้อง อยู่สมุทรปราการเด้อพี่น้องจ้ะ แม่หมูอยู่สมุทรปราการเนาะ เบิ่งวิวทิวทัศน์เนาะ เบิ่งหมู่ภูมิทัศน์ไปนำจ้ะพี่น้อง เสาพุ่นก็สิเป็นเสาไฟพี่น้องจ้ะ อยู่ตลาดเนาะ อยู่ตลาดเสาไฟนะ ถ้าข้ามไปก็สิเป็นตลาดพี่น้อง มาจ้า มาชมบรรยากาศนำกันพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้า มาเบิ่งป่าเบิ่งต้นไม้เด้อ เขียวชอุ่ม อันนี้ก็หญ้าเกิดงามงามพี่น้อง สนามนี่หญ้าเกิดงามงามเนาะ เขียวไปหมดเลย ตรงนี้ก็สิเป็นเพิ่นตัด กำลังตัดออกเนาะนี่เนาะ ตัดออก แต่พู้นหม้องพู้นที่นั่นเป็นกองกองก็ตัดออกแล้ว แล้วก็มีนกพี่น้อง นกมาหากินอาหาร นกมาหากินอาหารจ้ะ นะ ฝนตกเมื่อคืนอย่างหนักเลยเนาะ ฝนตกแรงเลยพามาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าว่ามันเป็นจั่งใด สิมีเสียงรถพี่น้อง อ่ะ หม้องพู้นก็สิเป็นถนนเนาะพี่น้อง ถนนใหญ่ ถนนบางพลีตำรุ ถนนบางพลีตำรุ รถก็สิแล่นสัญจรไปมาเนาะ จ้ะ บ่มีหยังดอกพี่น้อง อั่น พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ มาชมบรรยากาศตอนเช้าซื่อซื่อเนาะจ้า ว่ามันเป็นแบบใดมื้อนี้อากาศดีพี่น้อง หลังจากฝนตก อากาศดี รถเขาเจ้าก็สิมาทำงานเพิ่น รถมาทำงานถอยหลังมาพี่น้องจ้า ของเพิ่นก็สิเป็นร้านค้าน้อยน้อยพี่น้อง ร้านค้าน้อยน้อยเพิ่นมาตั้งเนาะ เขาขายอาหาร ขายอาหารริมทาง หม้องหั้นก็สิเป็นสวนหย่อมน้อยๆพี่น้องสวนหย่อมน้อยๆเนาะ นกบิน เป็นจั่งใดพี่น้องบรรยากาศงามบ่จ้ะ บรรยากาศสมุทรปราการเนาะ หม้องแม่หมูอยู่จ้ะ สมุทรปราการพี่น้องโอ้เสียงนก นกฮ้องธรรมชาติพี่น้องจ๋า นกฮ้องตื่นเช้ามาได้ยินเสียงนกฮ้องเนาะ ได้ยินเสียงนก นกฮ้องเจื้อยแจ้วเลย ออกหากินตื่นเช้า โอ้หลายโตพี่น้องหลายโต นกพู้น หลายโต หากินอาหาร ว่าสิย่างพาย่างเบิ่งใกล้ใกล้ก็ดอกมันเป็นจั่งใดมัน อั่น เพิ่นสิบินหนีบ่เนาะ ฝนตกน้ำท่วมจ้า ทางคูคลองก็สิเป็น อั่น หม้องอันนั้น ทางทางเที่ยวเนาะพี่น้องทางเที่ยว สิกลับบ้านก็หลังจากทำงานเนาะทำงานไปกินข้าวเที่ยงหรือว่า สิกลับบ้านเลิกงานแล้วนี่มาทางถนนสายนี้ อันนี้ก็คือแม่น้ำบ่อน้ำพี่น้องจ๋าบ่อน้ำเนาะ บ่อน้ำธรรมชาติ บ่อใหญ่ มาใกล้ใกล้ พาไปเบิ่งนก โอ้ยขี้ตมซะมันเหนียวแท้พี่น้องจ๋ามันบ่เปื้อนเบิดบ่นี่ ฮะ ตม อันนี้สิเป็นหม้องนั่งพักผ่อนหย่อนใจเนาะพี่น้องจ๋านี่ พักเที่ยงเนาะ นั่งกินข้าว โอ้หม้องนี้ มาเบิ่งนกพี่น้องจ๋าพามาเบิ่งนก นกหากินอาหารอย่าฟ้าวหนีเด้อ เอาหลายโตเพราะว่าเพิ่นตัดหญ้าออกเนาะ เพิ่นตัดหญ้าออกแล้วแล้วทีนี้มันมีอาหาร มันมีอาหารนกก็มาหากินอาหารพี่น้อง น้ำท่วม ตัดต้นไม้ออก ป่าผักบุ้งอั่นบ่ได้เก็บกินแล้วทีนี้ ต้องรอเกิดใหม่เนาะต้องรอเกิดใหม่ มาตัดออกหมดเลย เป็นจั่งใดพี่น้องจ๋า วิวดีบ่มื้อนี้เนาะแม่หมูพามาเบิ่งจ้ะ พามาเบิ่งวิว พามาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าจ้ะพี่น้อง ต้นกฐิน บรรยากาศดีเนาะพี่น้องจ๋ามื้อนี้บรรยากาศดีจ้ะ เอาคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเด้อขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจจ้า บ๊ายบายจ้ะพี่น้องจ๋า